มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า พื้นที่เสี่ยงเตรียมรับมือ วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายอากาศทั่วไประหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกรรโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นได้ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะ ประกอบกับลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่ง รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นบางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบบริเวณทางด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม ลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะซึ่งจะมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า พฤษภาคม ลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย ประกอบกับในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม หย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุม อ่าวเบงกอลตอนล่างนะคะ แล้วก็ทะเลอันดามันเริ่มทวีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ โดยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ข้อควรระวังวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ระวังโรคลมแดด เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ส่วนเกษตรกรนั้นควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ ส่วนชาวเรือนะคะ ควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คาดหมายระหว่างวันที่ สามถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคม อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนในวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางนะคะ ในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศจะร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศจะร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน และจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง โดยในช่วงวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคมจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ และในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า พฤษภาคมนั้น ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ โดยในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤษภาคม ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศจะร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคมนั้น อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ